วัสดีค่ะ คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้สุจะมาปลูกพริกจินดาค่ะ สุก็เพาะต้นกล้าไว้เริ่มโตแล้วนะคะ วันนี้สุก็จะไปปลูกแซมกับแปลงผักสลัดสุนะคะ ที่ยังเก็บไปไม่หมด แต่สุก็จะปลูกพริกแซมค่ะ ค่ะ เราไปดูกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นต้นกล้าพริกจินดานะคะ สุก็จะมาทำการเพาะปลูกในวันนี้นะคะทุกคน ค่ะ ส่วนผสมที่เห็นนี่ก็จะเป็นเล็บวัวค่ะ เล็บวัวที่เขาบอกใช้แทนกากมะพร้าวได้นะคะ ก็มีกากกาแฟค่ะ แล้วก็มีเปลือกไข่ แล้วก็มีนี่ค่ะปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะ แบบอัดเม็ดเนี่ยนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ระหว่างที่สุปลูกนะคะ ขุดหลุมปลูกเนี้ยสุก็จะหยอดลงไปในหลุมเนี้ยค่ะ ตอนที่สุปลูกนะคะ เพื่อให้เขาเพิ่มวิตามินแร่ธาตุในดินค่ะ เพราะว่าดินที่สุปลูกนี้เป็นดินสวนค่ะ แร่ธาตุเขาไม่ค่อยเยอะค่ะ เราก็ต้องเพิ่มแร่ธาตุในดินให้เขาค่ะทุกคนมาค่ะอันดับแรกสุก็จะปลูกในเรือนเพาะชำก่อนนะคะทุกคนนี่ปลูกในเรือนเพาะชำก่อนนะคะ แล้วก็จุ่มเนี่ยค่ะ จุ่มนะคะ ต้องวัดดูค่ะ วัดระดับก่อนนะคะ ได้หรือยังค่ะ วันนี้ค่ะเราก็ กลบดินเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้ผุก็ใส่ไปได้ค่ะ เป็นปุ๋ยค่ะ นี่ปลูกในเรือนเพาะชำนะคะ โรงเรือนค่ะปลูกในโรงเรือนนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกเหมือนกันเลยค่ะทุกคน ที่สุปลูกไปก็จะปลูกคล้ายๆเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ จุ่มค่ะ นี่ ออกนะคะ ก็จะมาดูก่อนละว่าตอนเราปลูกเนี่ยเราก็ วัดก่อนค่ะ วัดดินค่ะพอดีเราก็ปลูกได้เลยค่ะ ก็ลองปลูกในเรือนเพาะชำแล้วก็ปลูกด้านนอกด้วยค่ะทุกคน ดูที่ว่าแบบไหนจะโตดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ลูกสาวแฟนให้มานะคะ พริก ค่ะ จะลองปลูกดูค่ะทุกคน ค่ะ ก็ลองปลูกดูนะคะ ที่ลูกสาวแฟนให้มาปลูกนะคะ ไม่รู้จะโตดีไหมคะทุกคน นี่กระดาษนี้ปลูกได้เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ต้นนิดนึงนะคะทุกคน ดูเหมือนจะไม่รอดเลยค่ะ จะรอดไหมต้องลองดูนะคะทุกคน สุก็ ลองปลูกดูนะคะ ลูกสาวแฟนเขาก็ตั้งใจ เอามาให้เราลองปลูกดูนะคะ ค่ะ มันก็เป็นพันธุ์นี้แหละค่ะ มองไม่เห็นแล้วค่ะ ตัวหนังสือ โอ้ยมองไม่เห็นค่ะทุกคน พันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะ ปักไว้ก่อนเลยค่ะ นี่นะพันธุ์นี้นะคะ ต้นนี้ก็จะต้นนิดเดียวค่ะทุกคน สุก็จะขุดหลุมไม่ลึกหรอก เพราะเขาต้นไม่ใหญ่ค่ะ ที่ลูกสาวนำมาให้ปลูกเนี่ยค่ะ ค่ะทุกคนอ่านสิคะมันพันธุ์อะไรคะเนี่ย พันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะ ต้นจะกระนิดนึงค่ะทุกคน ดูสิต้นนิดเดียวค่ะทุกคนจะรอดไหมคะเนี่ย ต้นนิดนึงนะคะทุกคนจะรอดไหมนะคะ ลองปลูกดูค่ะ ต้นนิดเดียวนะคะ ไม่รู้นะคะเขาให้มาปลูกก็ต้องลองปลูกดูค่ะทุกคน เดี๋ยวเราวัดก่อนนะคะวัดระดับ ให้พอดีค่ะ มาค่ะมาปลูกกันค่ะ ค่ะ ต้นจะกระนิดนึงนะคะทุกคน นี่จะรอดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะทุกคนนี้ต้นเล็กมากเลยค่ะ ซื้อมาตั้งนานแล้วอะต้นไม่โต แกรนมากเลยอะไม่รู้มันจะโตไหมคะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ พันธุ์นี้นะคะปักไปเลยค่ะ มาดูสู่ปลูกด้านนอกบ้างนะคะทุกคน กี้ปลูกในโรงเรือนเพาะชำแล้วนะคะในกระเวกเฮาส์นะคะ แล้วเราก็จะมาปลูกด้านนอกกันค่ะ ดูซิว่าแบบไหนจะโตดีกว่ากันนะคะทุกคน อันนี้ก็ปลูกในแปลงผักสลัดเลยค่ะ เพราะพื้นที่สูงไม่มีนะคะพื้นที่มีจำกัดก็ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ค่ะปลูกแซมกันไปเลยค่ะ แซมในแปลงผักสลัดนี่แหละค่ะ ทุกครั้งที่เราปลูกนะคะเราต้อง วัดให้ได้ระดับพอดีค่ะ แบบนี้ค่ะเราก็วัดดู ว่าพอดีไหม แบบนี้ค่ะ ก็สูงมั่งต่ำมั่งก็ไม่เป็นไรแต่เราประมาณกะให้มัน พอดีอะค่ะทุกคน ค่ะ พอเรากะได้แล้วเราก็ อ๋อ ลืมไปค่ะจุ่มน้ำค่ะทุกคน เราก็จุ่มน้ำเลยค่ะ ทุกครั้งเราก็จุ่มน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อให้แบบ ที่จุ่มน้ำเนี่ยก็เพื่อให้ดินเราแบบมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ ปลูกแล้วเขาจะได้ไม่เฉาอะค่ะทุกคน ก็ยังคงความสดชื่นอยู่ค่ะ ให้เขายังคงความสดอยู่นะคะ ก็ล้อมรั้วไว้นะคะรั้วก็แบบไม่ค่อยแข็งแรงหรอก เป็นรั้วรูอลูมิเนียมค่ะ ไอ้เป็นทองแดงหรืออลูมิเนียมไม่ได้ค่ะ กันตัวทากค่ะกันแบบแต่ก็กัน ได้ไม่ 100% หรอกค่ะแต่ก็กันได้อยู่ค่ะทุกคน โอเค ดูนะคะเราปลูกข้างนอกแล้วก็จะโตดีไหมนะคะทุกคน เสียดายนะคะทุกคนก็พื้นที่เราก็มีจำกัด อาจจะปลูกติดกันไปหน่อยเดี๋ยวก็ สลัดแล้วก็เก็บไปกินเรื่อยๆค่ะ เก็บไปกินดีกว่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ที่เขาเริ่มโตแล้วเราต้องปลูกแซมค่ะ
Jetzt bist du dran am Buddeln.
แคป YouTube ก็มักนะคะ
Ja, ja.
Vielleicht du bist da. Gut, gut.
Von der
Hey!
Was ist?
Bundesratspräsidentschaft heißt
Keine Radio das
noch mehr
Warum?
Hab Film.
Personen und Organisationen,
Ah, machst du
Ich hab Film.
die den russischen
noch?
Ja.
Angriffskrieg gegen die Ukraine unterstützen.
Du lieber Gott.
Ja. My card ค่ะ
Oh, YouTube. Aus dem Zollstock? Oh, YouTube.
จากนิกมิวสิกค่ะ นี่ครับ Chili vom Steffi da. Sind Gewächshaus.
Hast du reingetan?
Siehst du da in die Ecke?
Na da, ja. Ja, dann ist noch so klein.
Ja, vom Steffi so klein.
Ja.
Vorblick weg gut.
Ja, ja.
Besser, ne? Weil man nicht.
Hast ein bisschen unten Dünger dran getan.
อืม Düngen und Wasser. ก็ปลูกแซมเป็น สวนผสมนี้ละค่ะทุกคน พื้นที่เรามีจำกัดเราก็ แซมไปอย่างนี้ละค่ะทุกคน นะคะ ตอนนี้ต้นใหญ่นะคะทุกคนโตแล้วค่ะ ปรับหน้าดินค่ะให้แบบ หวังว่าคงโตดีนะคะ ชิลลี่ชิลลี่ โตให้ได้กินผลผลิตดีๆนะคะ ชิลลี่เจ้าขา คุณพริกจินดาแดง จะเดินงอกงามโตได้กิน ออกดอกออกผลดีนะคะ
Mhm.
ฮะ Ja?
Ja, muss ich zuerst mal in den Topf tun.
Der Anzug N. ทีแรกสุว่าจะทำแปลงก็เลยไม่ได้ทำแปลงใหม่นะคะ ปลูกไปเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องทำแล้วก็แปลงผักสลัดเราทำไปแล้วเราก็ปลูกพริกต่อเลยค่ะ ดินที่นี่เป็นดินดีนะคะทุกคนถึงดินเหมือนขุดไปเหมือนจะแข็งๆแต่ดินเขาดินดีค่ะ เป็นดินร่วนซุยดีนะคะทุกคน ดินดีอะค่ะ ดินที่บ้านสู่ที่ต่างจังหวัดนะคะสู่ อยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ ดินบ้านสู่จะเป็น ดินร่วนปนดินทรายซะมากกว่าค่ะ แต่ดินที่นี่ดินดีนะคะ
Die hast du noch nicht auf.
Noch nicht auf, ja, kannst du auch machen. Ich habe nur eine aufgemacht.
Ja. Hast du die jetzt schon aufgemacht hier?
Ja, schon aufgemacht, das ist
Das ist Anzucht, ja.
Anzugerde.
Ja.
แล้วก็กะเอานะคะทุกคน บางที สูบปลูกสลับอย่างเงี้ยก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีพื้นที่ให้เราปลูกนะคะ เราก็ยังดีนะคะ ได้มีพื้นที่ปลูกพริกนะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาอุดหนุน ผักสลัดสุค่ะ ก็ เรามีเยอะเราก็แจกเขาค่ะทุกคน มีเยอะเราก็ให้เขาไปกินบ้างนะคะ อุ๊บ ดินข้างบนก็จะเป็นดินก้อนค่ะ ดินแบบ ดินจะแข็งๆหน่อยค่ะ แต่ดินใต้ล่างเขาก็แบบ ชั้นที่ไม่ลึกลงไปก็จะเป็นดินร่วนๆหน่อย แต่ถ้าลึกๆเลยก็ดินก็จะแข็งๆหน่อยค่ะทุกคน แข็งเหมือนคล้ายๆดินเหนียวบ้านเราค่ะ ชั้นลึกของเขานะคะ